สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครูเฟื่องเทรนเนอร์นวดหน้าประจำสาขาภาคใต้ของสถาบัน The Magic Academy นะคะครูเฟื่องจะเป็นมีเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ และได้ออกมาส่งต่อนะคะได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะเกี่ยวกับศาสตร์นวดหน้ายกกระชับดูแลตัวเองนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันในขณะที่ทุกพื้นที่นะมีหลายพื้นที่ที่เขาล็อกดาวน์กันอยู่นะคะอืมก็อยากให้ล็อกดาวน์อยู่บ้านแล้วก็อยากให้หน้าสวยเด้งๆด้วยนะคะ เมื่อเอ่อเขาปล่อยล็อกดาวน์แล้วหน้าเราก็จะได้เด้งสวยนะนี่คือการที่มาที่ไปนะคะการสอนนวดหน้า เอ่อหน้าเราสำคัญนะคะ หน้าเรามีหน้าเดียววันนี้ครูเฟื่องจะมาแนะนำนะคะการนวดหน้าด้วยหยกกัวซา นวดหน้าด้วยหยกกัวซาเริ่มต้นเลยนะ การเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนะหนึ่ง หยกกัวซา <laughs> นะคะหินหยกกัวซาลักษณะของเขาจะเย็นนะคะ จะเป็นหินเย็นห้ามหล่นเด็ดขาด <laughs> ถ้าหล่นนี่คือแตกคือจบเลยนะเออเพราะฉะนั้นจะเย็นจะแนบไปกับหน้าแบบนี้คือจะเย็นสดชื่นมาก แล้วก็ทุกส่วนของหยกนะคะ ทุกส่วนของหยกก็จะใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการนวดหน้าเขาสร้างมาเพื่อการนวดหน้าโดยเฉพาะนะคะ ข้อดีของเขาคือผ่อนแรงในการนวดมือแล้วก็เข้าถึงได้มัดกล้ามเนื้อชั้นในสุดเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเลย มีหลายแบบมากเลยนะเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้นะหนึ่งนะสองก็คือเป็นรูปหัวใจนะคะ จะใช้ช่วงรีด กรอบหน้าแบบนี้นะ แล้วก็เป็นโรลลี่อย่างนี้ก็คือใช้รูดนะ ใช้รูด เพราะฉะนั้นอยู่ที่การเทคนิคการนวดแล้วก็วิธีใช้นะมีหลายอย่าง นะคะ เสร็จแล้วก็มีนะคะหนึ่งเริ่มต้นเลยก็คือ cleansing หน้าผิวหน้าให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะสองก็คือโฟมล้างหน้า นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการนวดหน้าที่ร้านบ้านเฟื่องฟ้าสปาของครูเฟื่องเนาะที่ใช้สอนนักเรียนด้วย แล้วก็ ใช้ให้ลูกค้าด้วย เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกรดพรีเมียม แล้วก็ ป้องกันการแพ้ การอักเสบของผิวนะ ใช้ดีมากๆเลย นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มช่วยเรื่องสิว แล้วก็เซรั่มช่วยเรื่องฝ้า เป็นพื้นฐาน ลงไปก่อน ปรับผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้าก่อนนะ นี่คืออุปกรณ์การนวดหน้าของครูเฟื่องเนาะ เออใช้ดูแลตัวเอง เราจะไม่ใช้เหมือนครีมทั่วไปที่เวลาลูกค้ามานวดจะเป็นครีมนวดหน้าอ่านะคะต่างหาก แต่นี่คือเราใช้ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ในการที่เราใช้ทำความสะอาดและลงผิวหน้ามอยเจอไรเซอร์ได้เลยนะ อืม เสร็จแล้วก็มีครีมนวดหน้าของครูเฟื่องก็จะเป็นมนตราครีม เป็นครีมที่มีคอลลาเจน มีไฮยาลูรอนนะคะ อยู่ช่วยให้ผิวหน้ากระชับเด้งนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ใช้ หลอดนี้หลอดเดียวคือจบหมดเลยทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็รอบดวงตาเราก็ใช้นวดหน้าทุกๆครั้งอันนี้เขาจะเป็นแบบตัวเด่นมากเลยนะ มีคอลลาเจนผสมอยู่จบด้วยกันแดดนะคะมีทั้งกันแดดหน้าแล้วก็กันแดดผิวกันแดดนี้จะปกป้องแสงแดดนะคะที่กระทบผิวเราได้ถึงห้าสิบเท่านะคะแล้วก็ช่วยลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหน้าเนียนนุ่มนะคะมีกันแดดนะมีหน้าแล้วก็มีผิวนะคะอันนี้ก็ดีเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายไม่หนาไม่หนักหน้าไม่แสบผิวนะคะ เสร็จแล้วก็จะมามีการนวดนะคะปิดรูขุมขนด้วยไอโตรนเย็นนะถ้าใครไม่มีไอโตรนเย็นสามารถใช้ผ้าเย็นชุบน้ำเย็นได้นะคะประคบ บล็อกหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มีแค่นี้นอกนั้นก็แล้วแต่เราเลยนะคะอยากสวยอยากงามก็ต่อลิปสติกต่อได้อีก <laughs> นะคะต่อได้อีก อ่ะเริ่มต้นกันที่การเช็ดผิวก่อนใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้เวลาครูเฟื่องทุกครั้งที่ไลฟ์ครูเฟื่องก็จะ นำไปโพสต์ต่อที่ YouTube ก็สามารถไปติดตามเรียนรู้กันต่อได้ที่ YouTube นะคะแล้วก็อืมครูเฟื่องจะมีกลุ่มปิดของครูเฟื่องสำหรับสอนลูกค้านะคะฟรี <laughs> สอนลูกค้าฟรีนะที่กลุ่มนะคะใครสนใจก็ inbox บอกว่าหนูอยากเข้ากลุ่มคือกลุ่มนี้ครูเฟื่องจะเอาเคล็ดลับเอาคลิปวิดีโอเอาเทคนิคที่ครูเฟื่องทำนะคะไปลงไว้ให้คุณดูแลผิวหน้าใครมีปัญหาผิวหน้าก็สามารถทัก inbox มาปรึกษาครูเฟื่องได้นะคะครูเฟื่องยินดีมากๆเลยนะคะอยากแบ่งปันอยากเออนะช่วยๆกันเรารู้อะไรมาเราทำอะไรดีเราก็อยากจะมาช่วยกันเนาะ เข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะเริ่มต้นเลยนะเมื่อเราล้างหน้าด้วย cleansing แล้วก็โฟมเสร็จแล้วหน้าผิวหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะสักกระจ่างใสเลยตั้งแต่เริ่มต้นที่ล้างเสร็จแล้วครูเฟื่องก็จะมาเช็ดโทนเนอร์นะเป็นโทนเนอร์ ธรรมชาติสกัดจากน้ำใบย่านางนะคะ ก่อน เป็นการทำความสะอาดรูขุมขนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลดการอักเสบของผิว กว่าที่เราจะกดกล้องกว่าที่เราจะเดินมานู่นนี่นั่นหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าฝุ่นสิ่งสกปรกอะไรเกาะอยู่ที่ผิวเรานะก็เป็นโทนเนอร์นะคะเช็ดอีกครั้งหนึ่งการนวดหน้าทุกครั้งนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดของผิวหน้าต้อง เป๊ะล้ำลึกเพราะว่าไม่งั้นนะ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดดูแลผิวหน้าไม่สะอาดเวลาเรานวดเราก็จะผลักเขาเข้าไปข้างในก็จะทำให้เกิดการอักเสบเป็นสิวได้นะ เหมือนที่ครูเฟื่องบอกนะใครติดตามเพจครูเฟื่องไว้ครูเฟื่องจะมาจันทร์พุธศุกร์นะคะสามวันเพื่อแบ่งปันเทคนิคการนวดหน้าส่วนวันอื่นๆที่ครูเฟื่องไม่ได้มาครูเฟื่องจะโพสต์นะบางครั้งจะเอาคลิปวิดีโอมาลงให้แล้วก็ สำหรับนะคะเพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้าหรือว่าเอ่อ เอฟ ซี นะสามารถทบทวนได้นะคะทบทวนได้แล้วก็นวดตัวเองทุกวันตอนนี้ก็มีลูกค้านะ <laughs> มีเพื่อนกันนะคะก็เขาก็นวดตามนะคะมาได้ระยะหนึ่งเห็นผลชัดเจนนะคะเห็นผลชัดเจนแล้วก็ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจ ก็ถ่ายรูปก่อนนวดไว้นะคะแล้วก็หลังนวดไปแล้วรู้สึกว่าติดขัดมีปัญหาตรงไหนก็ส่งรูปมาให้ครูเฟื่องครูเฟื่องก็จะนะคะบอกแนะนำให้ว่าต้องทำตรงไหนเพิ่มเติมก็ลูกค้าที่ทำกับครูเฟื่องไปเขามีปัญหาหน้าไม่เท่ากัน นวดไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะดีขึ้นแต่หน้าข้างที่ใหญ่ก็ยังใหญ่อยู่ก็แนะนำว่าให้นวดข้างที่ใหญ่ให้มากที่สุด นะคะส่วนข้างที่เล็กก็นวดธรรมดานะคะนวดธรรมดานิดหน่อยพอสมมุติว่านวดข้างที่เล็กห้าครั้งนวดข้างที่ใหญ่สักยี่สิบครั้งแบบเนี้ย แล้วพอทำสม่ำเสมอข้างที่ใหญ่เขาก็จะเล็กลงมาเท่ากับอีกข้างหนึ่งต่อไปหน้าเราก็จะเท่ากันการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าจะช่วยแก้ปัญหา ของคนที่มีปัญหาผิวหน้าไม่เท่ากันแบบนี้แหละก็ถึงได้เรียกว่า นวดยกกระชับปรับรูปหน้านะคะ นะเสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกเลยคุณเฟื่องก็จะลงนะคะเซรั่มเลือดมังกรปรับผิวหน้าก่อนฟื้นฟูผิวก่อนลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะเวลานวด แบบนี้นะ ที่ครูเฟื่องมาสอนมาแนะนำแบบนี้มีคอร์สออนไลน์ให้ด้วยนะถ้าใครสนใจอยากจะเรียนไว้เป็นอาชีพหรือเพิ่มเติมหรือรู้ลึกกว่านี้นะคะก็จะมีคอร์สออนไลน์ สอนด้วยนะมีตั้งแต่นวดผลักสิว นวดยกกระชับ บี บี Glow นะคะนวด ความงามหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงมืออาชีพนะคะ ใครสนใจก็ลองทักมาติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะ นี่ก็เซรั่มโดนนะคะ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส ลดริ้วรอย ใครมีเซรั่มคือให้ลงเซรั่มก่อนเพราะเวลาเรานวดเขาจะได้ผลักเซรั่มเข้าไปฟื้นฟูผิวเราได้ดีขึ้นทาทุกครั้งไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่ลงที่ผิวให้เอามาถึงคอด้วยนะ นะคะคอเขาก็ต้องการการบำรุงเหมือนกันนะคะ เอามาถึงคอด้วย ผิวหน้าเรา เราสั่งได้แค่รู้วิธีแค่นั้นเองนะ วิธีก็ติดตามครูเฟื่องไปแบบนี้แหละนี่คือการเทคนิคนวดหน้าตัวเองบางครั้งเราไปเรียนครูอาจารย์เขาเขาจะสอนนวดหน้าให้ลูกค้าเลยแต่นี่คือการนวดหน้าเราเองเพราะฉะนั้นเราทำหน้าเราเองเราก็สามารถที่จะทำตามแบบนี้ได้เลยไม่ถนัดไม่คล่องฝึกบ่อยๆนะคะฝึกบ่อยๆเมื่อเซรั่มเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการนวดนะ ขั้นตอนการนวดก็จะใช้ครีมมนตาสำหรับการนวด ครีมนวดหน้านะคะเป็นครีมบำรุงครูเฟื่องแนะนำให้มีคอลลาเจนผสมอยู่ด้วยดีหรือไฮยาลูรอนเพราะเวลานวดเข้าไปก็จะเข้าไปปรับ ยกกระชับผิวให้เราด้วยนะทำให้เราหน้าเด็ก เหมือนที่ครูเฟื่องบอกเป็นครีมหน้าเด็ก แล้วนะคะ ไม่ ไม่แพ้ทำให้สามารถนวดรอบดวงตาได้เลยหลอดเดียวคือครบจบหมดเลยในหลอดเดียว นะใช้สม่ำเสมอนะคะมีวินัย อ่ะต่อไปก็คือนวดด้วยหยกนะครูเฟื่องใช้สองอันเลยอ่ะใครมีอันเดียวก็ใช้อันเดียวเนาะเออสองอันคือรีดตั้งแต่ร่องน้ำหมากนี่ไปนะไต่ไปตั้งแต่ข้างล่างร่องน้ำหมากแก้มแล้วก็หน้าผากนะคะ ปริมาณการรีดแล้วแต่คุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครูเฟื่องมาสอนครูเฟื่องทำแค่ห้าครั้งนะคะเพื่อย่นเวลาเนาะถ้าเรามีปัญหามากเราก็ได้มากกว่านั้นนะสิบยี่สิบครั้งก็ได้หนึ่ง รูดไปแล้วกดค้างไว้ด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ถ้ารอบดวงตานะให้ใช้ตรงช่วงช่วงเล็กตรงนี้นะคะเนี่ยรีดเข้าไปแบบนี้นะแล้วก็ใช้มือจับด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วก็ รีดตรงใต้คิ้ว หน้าผาก มาอีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง คิ้ว หน้าผาก ทำแบบนี้เห็นไหมง่ายมากนะนะง่ายมากเลยใช่ปะ นะคะสเต็ปแบบนี้ไปก่อนนะอย่างละห้าไต่ขึ้นไปเลยนะสิบยี่สิบแล้วแต่ปัญหาของหน้าคุณนะเสร็จแล้วก็มาที่บริเวณรอบดวงตาแล้วก็หน้าผากเห็นปะไวมาก แค่ทำแบบนี้เองทำสม่ำเสมอเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนเอาแล้วถ้าอันเล็กแบบนี้หนูจะใช้ได้ยังไงถ้าหนูไปสั่งมาหนูสามารถสั่งได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee นะแล้วหนูจะทำยังไงถ้าเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะหนูก็เก็บที่กรอบคางนะหนึ่ง มาเก็บไปที่กรอบคางสองใช้มือช่วยด้วยนะสาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วช่วงช่วงช่วงโค้งนี่เราก็รีดขึ้นไปแบบนี้นะ นะคะนี่คือใช้อันเล็กนะส่วนคนที่มีโรลลี่ ที่เป็นอันแป้นใหญ่กับแป้นเล็กเนาะเออนะคะมีแป้นหมุนแบบนี้เนาะเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เราก็จะใช้งัดช่วงร่องน้ำหมากไปแบบนี้นะคะ ก็กิ้งไปแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็จะนุ่มละมุน นะคะก็นุ่มอีกแบบหนึ่งนะ เป็นนุ่มๆคลึงๆเคียร์ๆไปแบบนี้ก็ได้จะมีความรู้สึกว่าถ้าของแท้ก็จะมีความรู้สึกว่าเย็นผิวเนาะ เป็นแบบนี้ไปทับต่อก็ได้ เนี่ยได้หมดเหมือนกันนะ ถ้า หยกกัวซานะถ้าจะให้สบายผิว อีกข้อดีข้างอีกอย่างหนึ่งก็คือนำไปแช่ตู้เย็นนะแล้วเวลาเรานำออกมาใช้เนี่ยจะเย็นผิวแล้วก็ช่วยปิดรูขุมขนเราด้วย อันนี้คือเทคนิคนะคะอืม เห็นไหมหน้า โอ้โหเด้ง firm มากเลยนี่แหละค่ะ เทคนิคการนวดหน้าด้วยหยกกัวซานะคะส่วนเราก็จะใช้มือช่วยหลังจากที่นวดหยกกัวซาเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมีการนวดทับด้วยมืออีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ผลักครีมลงไปได้ด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะนี่คือเทคนิคการนวดหน้าด้วยหยกกัวซาที่ครูเฟื่องมาแนะนำแล้วก็สอนให้วันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอเทคนิคการนวดหน้านะคะแบบไหนยังไงนะคะในวันพุธวันนี้วันจันทร์เนาะเดี๋ยววันพุธพรุ่งนี้ก็คือให้คุณซ้อมมือนะซ้อมหน้าบ่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปแล้วถ้าเกิดว่า นวดแล้วดีขึ้นก็ส่งนะ ส่งผลงาน นะคะสอนฟรีให้แล้วเนาะส่งผลงานมาคุยกันนะคะหรือว่าเทคนิคต่างๆในไลน์นี้ได้เลยนะคะอืม inbox มาในไลน์นี้ได้เลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแบ่งปันกันเนาะ เสร็จแล้ว step ต่อไปก็คือการลงกันแดด นะคะ การลงกันแดดนะ เป็นกันแดดที่เกลี่ยง่ายมากๆเลย กันแดดได้ถึงห้าสิบเท่าเลยนะคุณ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะกันได้ทุกแสงเลย กันแดดห้ามลืมนะทุกครั้งหลังจากที่นวดหน้าเสร็จนะคะทาครีมเสร็จ ก็จะช่วยล็อกหน้าที่เรานวดไปด้วยหนึ่งนะสองก็คือป้องกันแสงแดดลดการเกิดฝ้ากระให้เราด้วย ใช้บ่อยๆแล้วคุณจะมาดูหน้าตัวเองโอ้หน้าใสมากนะคะอยู่ที่กันแดดด้วยนะ ต่อให้ครีมดีขนาดไหนถ้ากันแดด ไม่ได้นี่คือไม่ได้เลยล่ะอือฮึ โอเคกันแดดหน้าแล้วเราก็จะมีกันแดดผิวให้ด้วยนะคะ กันแดดผิวจะมีกลิ่นหอมป้องกันแดดได้ถึงห้าสิบนะคะ พี เอ บวกบวกบวกเหมือนกัน นะบริเวณที่คอด้วย จะช่วยเข้าไปฟื้นฟูบำรุงนะคะรอยคราบดำที่เวลาโดนแสงโดนแดดนะคะบริเวณคอแล้วก็มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอม แล้วก็นวดนะคะนวดเอ่อ เทรนน้ำเหลือง ด้วยนะ โอเค อันนี้คือเสร็จทุกขั้นตอนนะคะต่อไปก็จะเป็นการปิดรูขุมขนนะคะด้วยเครื่องไอโตนเย็นเนาะ ถ้าใครมีน้ำเย็นมีน้ำแข็งก็สามารถประคบได้นี่คือเสร็จแล้วการที่นะคะ ประคบผิวด้วยไอโตนเย็นอีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดรูขุมขนแล้วก็ล็อกหน้านะคะล็อกหน้าอีกครั้งหนึ่งให้หน้ายกกระชับ นะคะเพราะว่าระหว่างการที่เรานวดจะเกิดการเสียดสีแล้วก็จะเกิดความร้อนขึ้นนะคะจะเกิดความร้อนขึ้นถ้าเราลงด้วยล็อกหน้าด้วยน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ผิวหน้าเรานะคะกระชับแล้วก็ดีขึ้น เครื่องไอโตนเย็นหาได้ที่ไหนแล้วก็ครูขาลอง search ดูได้นะตาม Lazada หรือว่าอะไร ทุกอย่างเดี๋ยวนี้หาง่ายอยู่ที่เราค้นหา กดไปที่ Google เครื่องไอโตนเย็นเดี๋ยวเขาขึ้นมาก็จะบอกแหล่งหมดเลยนะคะคุณก็ไปดูเนาะ อันนี้แค่เป็นทางเลือกสะดวกหรือไม่ถ้าเราไม่มีก็เราก็บอกแล้วไงว่าใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบได้นะคะหรือผ้าเนี่ยก่อนที่เราจะนวดเราก็ผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ แล้วเวลาเรานวดเสร็จเราก็ค่อยเอามาประคบแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เอาที่ความสะดวกนะคะในครูเฟื่องมีร้านนะครูเฟื่องก็เลยมีเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมที่จะ บริการให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย นั้นผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ครูเฟื่องแนะนำหมายความว่าครูเฟื่องใช้เองแล้วเห็นผลแล้วก็ดีแล้วผิวหน้าครูเฟื่องก็ดีดีครูเฟื่องก็เลยออกมาแนะนำ โอเค โอเค อันนี้คือเสร็จหมดแล้ว เป็นอย่างไรบ้างชอบไหม <laughs> ถ้าชอบคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ ใครไม่มีเวลากดไลค์กดแชร์ไปก่อนเนาะ นี่แหละคือการนวดหน้าต่อไปเราจะแต่งหน้าเราจะทำอะไรคือได้หมด ได้หมดเลยเนาะ ครูเฟื่องก็จะมานะคะ ทาสีลิปอย่างเดียวก็ได้แล้ว นี่เป็นลิปแมทมนตานะคะ ลิปไม่ติดแมส ลิปบำรุงริมฝีปาก ทาได้ตั้งแต่ปากแล้วก็แก้มนะคะ นะคะ เนี่ยทาได้หมดเลยนะ เขาปลอดภัยเขาไม่มีสารอันตรายใดๆนะมันทาได้ตั้งแต่ปากแก้มแล้วก็เปลือกตาทาได้หมดเลย ตัวนี้สะดวกลิปแท่งเดียวก็อยู่ได้แล้ว <laughs> แต่ต้องเป็นลิปออร์แกนิกนะ เอออย่าลิปทรงเดชนะ ถ้าลิปมีสารเคมีมีสารประหลอดก็จะทำให้ผิวที่เราได้ลงไปก็จะทำให้ผิวตรงนั้นมีปัญหานะ แต่ลิปนี้เป็นลิปออร์แกนิก นะคะ ก็เลยทาได้แบบ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วสีสวยมาก สีสวยมาก ก็สามารถมีสิบสีนะคะ สามารถทาได้แบบชอบเลย สีที่คุณชอบไปเลยนะ โอเค อีกนิดหนึ่งที่ครูเฟื่องชอบขาดไม่ได้ก็คือ ขอบตานะคะอะไรนั่นเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะที่ครูเฟื่องใช้ประกอบการสอนก็ทักครูเฟื่องมาได้นะเอ่อไม่ว่าจะเป็นคลีนซิ่งเป็นโฟมนะคะ เป็นเซรั่มแก้สิวแก้ฝ้าหรือว่าครีมนวดหน้านะคะเอ่อ นี่มนตราครีมที่ใช้นวดหน้าบำรุงหน้าฟื้นฟูผิวนะ หรือว่ากันแดดได้หมดเลยเนาะอืมส่วนหยกก็นะคะสั่งครูเฟื่องก็ได้หรือว่าจะ ดูตามช้อปปิ้งนะคะ Lazada หรือ Shopee อะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยชอบนะ ถ้าความสะดวกคือครูเฟื่องมีผลิตภัณฑ์ครบทั้งหมดนะครูเฟื่องมีแอปพลิเคชันแม่มดออนไลน์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ครูเฟื่อง ใช้ให้ลูกค้าในร้านหรือว่าใช้ด้วยตัวเองครูเฟื่องก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์ของคุณอยู่แล้ว คุณก็ใช้มาร่วมด้วยก็ได้ แต่ครูเฟื่องไม่สามารถเคลมให้ว่าเวลานวดไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างครูเฟื่องไม่รู้นะจุดนั้น แต่ที่ครูเฟื่องสอนครูเฟื่องใช้คือครูเฟื่องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้แล้วดีใช้แล้วเห็นผลแค่นั้นเองนะเออแล้วเจอกันใหม่นะคะอะไรหน้าว่าครูเฟื่องจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรครูเฟื่องจะบอกล่วงหน้าก่อนโอเคไหมอ่าวันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆร้านทุกๆอ่านะคะปังปังปังนะคะทุกอย่างคุณเป็นคนกำหนดนะเออความสุขความทุกข์นะคะรายได้หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณคุณเท่านั้นเป็นคนกำหนด <laughs> นะอยู่ให้มีความสุขโอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย